คนในครอบครัว
ใช่ ครับคนในครอบครัวตอนนั้นก็ยังรู้สึกไม่ภูมิใจ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮียช่วยซื้ออ่ะมันยังไม่ภูมิใจ
อืม อ่า
เราอ่ะเราก็เลยบอกไนท์กับชาว่าป๊าป๊าแนะนำบอกว่ามีเพื่อนป๊าป๊าเสื้อสีส้มมานะครับก็เป็นลูกค้ารายแรกของเราเขาอยู่ในชมรมด้วยกันก็บอกอ่ะคนเนี้ยเอ่อเคยเป็นตัวแทนมาก่อนด้วยเออลองเข้าไปคุยซิให้เขาสอนว่าทำไงขณะที่เข้าไปหัวหน้าก็คุยไปคุยมาก็ปิดเคสมาได้เป็นเพรสทีจเล่มแรกสองเล่มแรกเลย
อ่า อ่า ครับ อ่า เท่าไหร่เบี้ย
เออเล่มละแสนครับผม
เล่มละแสนก็ประมาณสองแสน
สองเล่ม สองแสนครับ
รู้สึกไงตอนนั้น
ตอนนั้นงงว่าแบบอ้าวเหรอขายได้แล้วเหรอมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
ผมศึกษาแล้วมองเขาครับว่าเขาตั้งคำถามยังไง
อืม
ไนไม่ได้ขายเลย แต่ไนถามเพื่อให้ลูกค้าตอบแล้วสุดท้ายแล้วค่อยเอา
ครับ อืม อืม
Product ไปไปปิดรถตัวแก้ปัญหาให้เขา
แก้ปัญหาเขา
ทีนี้จุดเปลี่ยนก็คือพอเรา statement เข้ามาพี่เจอรี่
อืม
มันเข้ามาเดือนแรกเจ็ดแสนแสนกว่าบาท
อืม
mindset ของเรา
ขายขายสองแสนกว่า
ขายสองแสนประมาณสามแสน
เบี้ย เบี้ยประมาณสามแสน
ครับ ก็ได้รายได้ statement เข้ามาประมาณแสนสาม
อ่าฮะ
เราก็มานั่งเคาะเครื่องคิดเลขด้วยความ mindset ธุรกิจเนาะเฮ้ยลงทุนเท่าไหร่
อ่าฮะ
เราลงทุนเรียนตั้งใจเรียน ลงทุนขับรถน้ำมันไป
อ่าอ่าฮะ
แต่รายได้กลับมามัน impact มากกว่าที่เราขายไอติมสับปะรดอีกอะถ้าแชร์อย่างตรงไปตรงมาผมได้ลูกละยี่สิบบาท
อ่า